14 กุมภาวันวาเลนไทน์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติ ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ โพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ วันนี้พบกันที่งานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต วัดมงคลรัตนาราม อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี #ไรอัลกาจบัณฑิต #ไรอัลไมค์หมดหนี้ #ยุ้งข้าวเรคคอร์ด FC แฟนคลับท่านใดนะคะ ที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปรอให้กำลังใจน้องไรอัลกันเยอะๆนะคะ น้องขึ้นเวทีเวลา 21:30 น.ค่ะ และอีกเช่นเคยค่ะ ใครที่ไม่สามารถไปให้กำลังใจหน้าเวทีได้ เพราะอยู่ไกลหรือว่าติดธุระนะคะ ก็สามารถชมผ่าน Facebook Live นะคะ ไลฟ์สดจาก Facebook ของน้าปลานิพาประดิษฐ์ขำนะคะ และสามารถให้กำลังใจน้องไรอัลกาจบัณฑิตผ่าน Facebook น้าปลาได้เลยนะคะน้าปลาไลฟ์สดทุกงานค่ะ งานนี้ก็ไม่พลาดอีกเช่นเคยค่ะ อยากชมบรรยากาศหน้าเวทีสดๆก็ไปที่ Facebook น้าปลานิพาประดิษฐ์ขำนะคะ กดติดตามไว้เลยค่ะ เวลาน้าปลาไลฟ์สดก็จะได้รับชมกันนะคะ อีกหนึ่งข่าวค่ะ ห้ามพลาดนะคะ ไมค์หมดหนี้เย็นนี้นะคะ6โมงเย็นทางช่อง Workpoint หรือว่าทาง Facebook Live ไมค์หมดหนี้นะคะ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดวันนี้สนุกแน่นอนค่ะ มาดูกันนะคะว่าน้องแก้มนะคะ จะรับช่อดอกไม้จากใครนะคะของน้องไรอัลหรือว่าน้องลีโอ และใครเป็นคนให้ตุ๊กตาหมีกับน้องแก้ม เย็นนี้นะคะ6โมงเย็นทางช่อง Workpoint 23 หรือว่า Facebook Live ไมค์หมดหนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดค่ะ รอชมกันนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ